สวัสดีครับพี่น้องปองไปสุขสุขคนนะครับ ที่ หลักในการต่อแห ต่อแหเอ็นนะครับเห็ดแหน้ำแดง แหสามเส้นสามเส้นหาสี่เส้นนะครับ ครับแต่ละคลิปนี้ผมก็สิมาพาพี่พาน้องเห็ด แหที่มันขาดไหลนะครับ ตีนตีน ตีนแห ตีนแส้แหนี่ขาดไหล เวลาเข้าไปว่านแหน้ำแดงมัน น้ำมันสิเป็นน้ำไหลเนาะพี่น้อง น้ำมันเป็นน้ำไหลเฮาก็บ่ฮู้ว่าข้างล่างนี่มันสิมีหยัง มันขาดหลายบ่สามารถสิ ฝูงได้หรือปะแล้วก็ บ่สามารถสิเฮ็ดได้วันต่อไปคือว่า ถ้าสิเอาถิ่มก็เสียดาย เพราะว่าเฮาไปซื้อ ผืนใหม่ก็แพงนะครับ แหสิบศอกสิบเอ็ดศอกนี่ก็ตกพันกว่าบาทนะครับแพง ถ้าเฮาซ่อมใหม่ ก็สิประหยัดค่าใช้จ่ายลงนะครับ ผมสิมาบอกวิธี การต่อท่อนแหนะครับการต่อท่อนแห ให้พี่ให้น้องประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับ ต้องบ่ต้องซื้อใหม่นะครับคือจังพื้นนี้นะครับนี่ พื้นนี้แหพื้นนี้สิอยู่ที่สิบศอกนะครับมัดพอแล้วเหลือเก้า นะครับแห นี่มันสิมีอยู่หกท่อนนะครับหนึ่งสอง สาม สี่ ห้า หกท่อนนะครับหกท่อน แต่พอแต่สอมแล้ว มันสิเพิ่มเป็นท่อนที่เจ็ดนะครับเป็นท่อนที่เจ็ด เพราะว่าพื้นนี้ผมสิตัด ตัดเปลี่ยนใหม่ เดี๋ยวมาแนะนำให้พี่ให้น้อง เฮ็ดตามนะครับคือ นะครับนี่ ส่วนมากแห แหนี่สิบ่ขาด หาท่อนเทิงนี่สิบ่ค่อยขาดนะครับ สิขาดท่อนสุดท้ายนะครับสิขาดท่อนสุดท้าย นะครับนี่สิขาดอันนี้คือท่อนสุดท้ายเด้อนี่ ท่อนสุดท้ายมันสิขาดลงไปแต่แต่ช่วงนี้สิบ่ค่อยขาดนะครับ ช่วงสิมาหาดำนี่ ช่วงท่อนหัวหัวท่อนที่หกนี่ มาหาหม่องดำนี่สิบ่ค่อยขาด มันสิเริ่มขาดตั้งแต่หม่องดำลงไป ลงไปหาเผานะครับนี่จังจังผมสิยกตัวอย่าง มันสิขาดช่วง ช่วงดำเนี่ยลงลงมาหาเผานะครับแห สิขาดช่วงนี้นะครับแห แหน้ำแดงเฮาเนี่ย ทางเทิงสิบ่ค่อยขาดปานใดมันถ้าเสียหายก็คือเสียหายช่วงช่วงนี้ เฮาสิเฮ็ดจังไดสมใดคือการตัดนะครับตัดเลย แหหกท่อนอันนี้ท่อนที่หกนะครับนี่ ถ้ามันบ่ขาดหลายนะครับถ้ามันบ่ขาดหลายเฮาก็จงไว้นะครับ ตัดเลยดำขึ้นมาจากหน่อยนะครับ แหหาสิบตาเนี่ยนะครับแหหาสิบตาเนี่ยเฮาก็สิตัดออกจากเครื่องนึงให้สามสิบตาก็ได้จงไว้ยี่สิบตานะครับนี่ จงไว้ยี่สิบตา ตัดสามสิบตาข้างล่างลงไปก็ได้นะครับ หรือ พี่น้องสิตัดยี่ยี่สิบตาขึ้นมา ยี่สิบตาขึ้นมาหรือยี่ยี่สิบห้าตาขึ้นมา เฮามาสู้เฮามาสู้เอาเลยก็ได้มันก็เสียสั่นกว่าเก่า สู้จากนี่ยี่สิบตานี่ครับ คือ ตัดครึ่งหนึ่งนี่ ไอ้ตัดยี่สิบห้าตานี่ ก็สู้สู้ขึ้นมาแหมันก็สิได้สั่นกว่าเก่ามันสิสั่นซ้ำนี่มันก็สิเหลืออยู่แปดศอกนะครับ สำหรับผู้มักเหย้านะครับผู้มักเหย้า นับตั้งแต่ขึ้นมายี่สิบตาฐานมันบ่ขาดได้นี่ฐานบ่ขาดหลาย เฮาก็ตัดเครื่องแบ่งเครื่องเลยยี่สิบห้าตานี่ นะครับนี่จังซี่ผมเอาผมตัดขึ้นมาสามสิบตามันก็เหลือยี่สิบตาทั้งเทิงนี่ เหลือยี่สิบตาครับ เหลือยี่สิบตาบัดนี้มาต่อเลยครับ นี่ มาต่อเลย ต่อกับต่อคือกันนะครับ เฮามาเบิ่งแขนะครับเบิ่งแขข้างล่างเฮาเฮ็ดไว้จักแข เฮาแตกจักแขสมมุติว่าท่อนที่หาย ท่อนที่หานี่ แหพื้นนี่ผมสิเฮ็ดอยู่เว้นสี่ตานะครับเว้นสี่ตาเอาแขนหนึ่งตาเว้นสี่ตาเอาแขนหนึ่งตาจนรอบ ท่อนสุดท้ายนี่ ผมก็สิมาต่อ ตัดให้มันตรงทุกตาแล้วก็มาต่อจากท่อนนี้ลงไป พื้นนี่เอาสุดตาเลยห้าสิบตานะครับคือ คือท่อนสุดท้ายเอาเอาเนื้อเอ็นมาต่อใหม่นี่คือห้าสิบตา ต่ออ้อมเลยนะครับ นะครับต่ออ้อมเลย ต่ออ้อมแต่ต่ออ้อมเราก็ต้องเอาแขนำนะครับ เอาแขพร้อม ผมสิเอาแขอยู่ที่ สิบห้าตานะครับ ผมสิเอาแขอยู่สิบห้าตา ผมสิแตกผมสิแตกแขสิบห้าตา เอาเทียหนึ่ง สิบห้าตาแตกแขเทียหนึ่งสิบห้าตาแตกแขเอาแขเทียหนึ่งสิบห้าตาจับแขเทียหนึ่งจดอ้อมนะครับ ถ้าเป็นจังสันมันสิยาวเกินไปนะครับมันสิยาวเกินไป นะครับถ้าบ่ถ้าบ่แตกแขเลย เนื้อมันสิยาวแล้วมันสิบ่แตกนะครับ คือเขาต้องแตกแขนำอย่าแตกหลายนะครับ ถ้าผู้ใดเฮ็ดแขที่นี่ลูกมันสิหนักนะครับ จากลูกเขาเคยเฮ็ดไว้หาโลครึ่งนี่มันสิกลายเป็นหกโลกว่าพุ่นนะครับมันสิวันหนักเกินไปนะครับนี่ลูกแหเขานี่มันสิหนัก อันนี้ก็เกียบหกโลนะครับนี่ แหพื้นนี่เกียบหกโลนะครับ ตัดเลยครับนี่ นะครับ ง่ายๆนะครับเฮ็ดง่ายๆก็ตัดต่อแล้วปล่อยแล้วเฮาก็มาสู้คือเก่าล่ะครับนี่เฮ็ดสู้คือเก่า เฮ็ดแบบเก่า คือ เลิก สิบเก้าตา แหสามเส้นหาได้ครับนี่แหสามเส้นหา เลิกสิบเก้าตา ตาดำกับ สิบเอ็ดตาดำคือเก่านะครับตามสูตรคือเก่าเพียงแต่ว่าก็แตกต่างคือเขาแตกแค่มองนี้ บางท่านสิมัก มักลูกหนักเพิ่มลูกอีกจักหน่อยดิก็คือเอาสิบตา แตกแขสิบตา นะครับสิบตาแตกแขเท่านึงนะครับสิบตาแตกแขเท่านึง นะครับ แต่ผม บ่เฮ็ดให้มันหนักปานใดมันบันบ่ไหวนะครับก็คือสิบห้าตาแตก จับแขเท่านึงสิบห้าตาจับแขเท่านึงนะครับเอาจนออก เขาก็ได้แหพื้นใหม่มานะครับ อันนี้ก็จะเป็นแหพื้นใหม่มาเลยนะครับ แหพื้นนี้ผมใส่มาหลายปีแล้วนะครับ ได้พื้นใหม่เคล็ดลับดีๆสำนี้มี มีมาบอกพี่ผมฝากน้องนะครับ ผู้ใดที่เอาไปใส่ก็บ่เสียหายนะครับเอาลองเอาไปใส่เบิ้งนะครับ สำหรับคลิปดีๆมีประโยชน์กับฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำนะครับสวัสดีครับ